สวัสดีครับ TYTAN จาก โฟร์ วัน Music ครับ
อ่าวันนี้มาร่วมงานแพรวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะแฟนๆล้นมาก
อ๋อดีใจมากครับก็อ่ามาร่วมงาน Praew Charity Touch of Hope นะครับก็เป็นงานที่เราจะอ่ามีการประมูลกระเป๋าที่ผมวาดแล้วก็รวมถึงศิลปินท่านอื่นๆนะครับก็มีการประมูลที่ แพรว ดอท คอม แล้วรายได้ทั้งหมดจะนำไปช่วยผู้ป่วยยากไร้ที่มีปัญหาทางด้านสายตาครับผมก็ดีใจมากๆเพราะผมก็เป็นคนที่สายตาสั้นตั้งแต่เด็กครับแล้วก็เห็นความสำคัญของสายตาแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานอ่า Charity แบบนี้ครับ
ไหนๆพูดถึงกระเป๋าแล้ว
ครับ
เล่าไอเดียหน่อยสิคะไอเดียของเรามันยังไงเอ่ยสำหรับกระกระเป๋าอ่าใช่
หมายถึงกระเป๋าที่ผมวาดใช่ไหมครับ กระเป๋าที่ผมวาดก็จะมีวาดอ่ารูปดวงตาครับก็เป็นดวงตาแล้วก็จะเป็นเหมือนเล่นคำนิดนึงจะเป็นเขียนว่า I wish ครับก็รู้รู้สึกว่าคือเวลาเราพูดถึงดวงตาเราอาจจะนึกถึงการมองเห็นการอะไรแต่ว่าอยากให้ทุกคนคิดว่าเวลาการเราเวลาที่เราหลับตาครับก็เป็นอะไรที่สวยงามมากๆการที่เราได้หลับตาตั้งสมาธิกับตัวเองได้อธิษฐานครับก็เป็นอีกแง่หนึ่งที่รู้สึกว่าเจ๋งมากๆเลยนำมาเขียนว่า I wish อยู่ในกระเป๋าครับก็เป็นเหมือนการเล่นคำครับใช่
แล้วก็มันคือ wish ที่เพลงเราด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่แต่เอ่อไม่ได้ตั้งใจจะ tie-in เพลงนะครับแต่ว่าคือเกิด inspire ครับคือเหมือนเหมือนเป็นการอธิษฐานครับแล้วพอเราอธิษฐานเราก็นึกถึงการหลับตาครับก็เลยเขียนเป็น I wish ขึ้นมาใช่
ถ้างั้นต้องแบบว่ามีเชิญชวนแล้วล่ะ
ครับ
เออเชิญชวนให้แฟนๆมาร่วมประมูลกันหน่อยดีกว่า
ใช่ครับก็สามารถประมูลได้ถึงวันที่สามสิบนะครับก็อยากให้มาร่วมประมูลกันก็มีกระเป๋าทั้งของผมทั้งของศิลปินอีกหลายๆท่านเลยครับก็รายได้อย่างที่บอกก็รายได้จะบริจาคให้ผู้ป่วยยากไร้ทางด้านที่มีปัญหาทางด้านสายตานะครับก็มาร่วมบริจาคกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ร้องเพลงอ่ามีเพลงคิวปิดด้วย
ครับ ใช่
อ่ายังไงเซ
ครับเพลง Cupid ก็เป็นเพลงที่ผมกับทีมก็ทำโชว์นี้ไว้สำหรับโชว์ที่ฮ่องกงเป็นที่แรกครับก็นี่ก็เป็นที่ที่สองครับใช่ที่ได้โชว์เพลงนี้ครับก็ดีใจมากๆเป็นได้เหมือนเปลี่ยน setlist บ้างครับก็ดีใจมีเพลงใหม่ๆมาโชว์ครับ
พูดถึงฮ่องกงเลยงานที่ไปมาแต่ว่า Harbour Harbour Chill Carnival ใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะได้ข่าวว่าโหแฟนๆที่นั่นทันเดอร์มากันแบบ
ใช่ครับ โอ้ <laughs> ครับก็เมื่อต้นเดือนนะครับก็ได้ไปงาน Harbour Chill Carnival ที่ฮ่องกงมาครับก็เป็นงานต่างประเทศครั้งแรกเลยครับที่มีโชว์ครับผมก็ดีใจมากๆต้องยอมรับว่าตื่นเต้นมากๆครับว่าเป็นโชว์ต่างประเทศครั้งแรกครับก็ทำเต็มที่ครับแล้วก็โอ้โหมีแฟนคลับมารับตั้งแต่ที่ airport รวมถึงที่โชว์ก็มีแฟนคลับถือป้ายไฟก็ไม่คิดว่าจะได้เห็นแฟนคลับต่างประเทศแบบมาให้กำลังใจเราขนาดนี้ก็ดีใจมากๆใช่ครับแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆที่ทำให้ผมแบบมีกำลังใจไปฝึกฝนเพิ่มพัฒนาตัวเองแล้วก็พยายามทำผลงานดีๆออกมาให้แฟนๆทุกคนครับ
เหมือนว่าจริงๆแล้วคือไม่ใช่แค่นั้นเขาแฟนคลับมีเปิดช่องบ้านเปิดบ้านแฟนคลับที่ฮ่องกงเออ
ครับ ใช่ดีใจมากครับ เพราะว่าเดิมก็เราก็มีบ้านแฟนคลับที่ไทยนะครับ แต่ไม่คิดว่าจะมีบ้านแฟนคลับต่างประเทศแบบเร็วขนาดนี้ผมก็ดีใจมากๆ ก็ขอบคุณมากเป็นแบบ so แบบ honor so blessed ครับที่ได้มีแฟนคลับที่น่ารักขนาดนี้ครับ
อย่างนี้ต้องไปต่างประเทศบ่อยๆแล้วมะแฟนๆเรียกร้องแล้วนะ
<laughs> ครับก็ถ้าได้มีโอกาสผมไปแน่นอนผมยินดีไปแน่นอน ระหว่างนี้ก็จะเตรียมตัวให้พร้อมจะฝึกฝนตัวเองให้เก่งขึ้นครับ เพื่อถ้ามีโอกาสได้ไปโชว์ต่างประเทศหรือที่ไหนที่ไม่เคยไปจะได้พร้อมเต็มที่ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราก็มีงาน on stage อีกหลายงานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ช่วงนี้ก็มีงานอีเวนต์บ้างครับ แต่ว่าเวลาว่างผมก็ช่วงนี้ก็ซ้อมเยอะพอสมควรครับ ใช่ก็อยากพัฒนา skill หลาย ๆ ด้านของเราครับเพราะรู้สึกว่าเออแบบโลกเรามันเปลี่ยนไปขึ้นทุกวันเราเองก็อยากพัฒนาตัวเองขึ้นไปทุกวันเหมือนกันนะครับ
เหมือนที่แบบว่าเห็น TYTAN แบบว่าตอบแฟนคลับในไลฟ์
ครับ
เรื่องแบบว่าเฮ้ยแบบเดี๋ยวต้องมี evaluation
ใช่ใช่ครับ
ยังไงเอ่ย
ใช่ก็คือผมกับทางค่ายก็คุยกันว่าแบบเออเราอยากเหมือนวัดว่าเราพัฒนาขึ้นไหมจากปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมี set up evaluation เพราะว่าเอ่อจริงๆแล้วถึงเราเดบิวต์มาแล้วอะครับผมก็รู้สึกว่าเราก็ต้องไม่หยุดที่เอ่อถึงเราจะเดบิวต์แล้วเราก็ต้องไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองครับใช่ก็เลยมี evaluation ครับก็เหมือนให้ทางผู้ใหญ่ที่ค่ายประเมินว่าเฮ้ยเราพัฒนาขึ้นหรือเปล่าจากปีที่แล้วอะไรอย่างงี้ครับใช่
มันมีแบบว่าด้านไหนอะไรยังไงบ้างคะเล่าเล่าให้ฟังหน่อยว่าเขาแบบประเมินด้านไหนยังไงบ้าง
อะไรนะครับ ครับก็โอ้โฮซ้อมทุกด้านเลยครับก็จะมีทั้งเรื่องเต้นครับทั้งเรื่องร้องทั้งเรื่องแรปครับก็พยายามฝึกทุกอย่างให้พัฒนาให้เรา all round ขึ้นครับใช่
เรารู้สึกว่าคือแบบว่าเราอยากจะแบบมีด้านไหนเป็นพิเศษไหมที่เราอยากจะพัฒนา
คือเรียกว่าอะไรครับผมอะอยากพัฒนาตัวเองในหลายๆด้านพอเรามาทำเพลงอะเราจะได้เลือก skill set ที่เราฝึกมาสำหรับเพลงนั้นถูกครับก็อยากจะ all round แต่ว่าก็อาจจะยังไม่อยาก hint มากครับว่าสำหรับ comeback หน้าเราจะใช้เอาอาวุธส่วนไหนที่ฝึกมามาใช้ครับใช่ขอเก็บเป็นความลับก่อน
อ่าอ่างั้นช่วงนี้ทำอะไรอยู่อีกบ้างคะนอกจากเตรียมฝึกซ้อมแล้ว
ครับช่วงนี้ใช่ไหมครับตั้งนอกจากฝึกซ้อมก็อีกอย่างที่ผมอยากพัฒนาตัวเองที่อ่าเป็นเหมือนร่างกายสุขภาพมากกว่าคือเรื่องฟิตเนสครับก็พยายามทำ cardio ทำ interval training ครับเพื่อจะได้โชว์อ่าตอนนี้ก็โชว์ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับอีกหน่อยผมก็ตั้งเป้าไว้ว่าอยากโชว์ได้สองชั่วโมงสามชั่วโมงเต้นโดยที่ไม่เหนื่อยเลยครับก็เลยต้องทำ interval training เพื่อให้เราร่างกายฟิตขึ้นใช่ครับ
อ่าฮะอย่างนี้ต้องแบบว่าเราแบบตั้งเป้าแล้วขยับขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างนี้เลยไหม
ใช่ครับ interval training ก็จะทำเป็นเขาเรียกว่าเอ่อ progressive overload ครับ ก็สมมติอ่า sprint จาก สอง นาทีก็เพิ่มเป็น สาม นาที สี่ นาที ห้า นาที เราค่อยๆ ทยอยขึ้นแต่ละ week ครับ
โอเคอ่ะฝากยังไงคะฝ ให้แฟนติดตาม TYTAN หน่อยแล้ว
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับอ่าช่วงนี้ก็มีทำ cover บ้างนะครับ ที่ช่องทางค่ายครับ สามารถอ่าติดตามได้ที่ YouTube โฟร์ วัน อี เอ็น ที ครับ แล้วก็ Instagram ของผมนะครับ แอท ไทแทน ดอท ที ก็มีอัปเดตงานอะไรก็สามารถติดตามทาง ไอ จี ได้เช่นกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ